สุขมากๆนะคะ แล้วก็ได้ ให้กำลังใจกันอย่างนี้ต่อไปซึ่งกันและกันนานแสนนานเลยซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ สุขสันต์วันตรุษจีนด้วยค่ะ
ฟ้ายังมีดาว ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป อยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอนะ อย่าไปไหน อย่าไปไหน อย่าไปไหน